สวัสดีจ้ายายหนูตา Channel มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้มื้อนี้ยายคิดอยากกินบักม่วงพี่น้องมากินบักม่วงยามบ่ายนำกันเด้อค่ะ สิมีเสียงนกเสียงเขาเจ้าทำงานนำอยู่ข้างสวนเนี่ยค่ะข้างบ้าน <laughs> แล้วเขารอเฮ็ดงาน บอกคนสวนเขาเจ้าเฮ็ดงานคืออยากกับพี่น้อง แล้วยายของับนั่งดีกันนะ ยายคืออยาก บักม่วงน่ะเปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้องถ้าบ่มีน้ำพริกอัน น้ำปลาหวานนะกินไม่ได้ เราพอเปรี้ยวพ่อ เปรี้ยวคักเปรี้ยวเนี่ย ก็แซ่บ อืม แม่อยากกิน อยากกินของเปรี้ยวๆ <laughs> อืม อยาก แบบบายมันนะ เราไปกินสมกันอันยามากินสมกัน เอาหมกม่วง เอาหมกม่วงสับๆ คุยตอนนี้ไง น้ำปลาหวาน ครับ น้ำปลาหวานเนี่ย กินกับผักกระเดาก็แซ่บด้วยพี่น้อง เนาะ ว่ามาแล้วก็อยาก ผักกระเดากับเอ็ม ปลาดุก ย่างปลาดุก น้ำมาแล้วอยากบ่สุยัง รอบบ่ายยั่วๆ <laughs> อยาก อยากมาสิตำกิน ถ้ามาสิตำมัน ตำมัน ใส่ปลาร้าใส่หยังคือบ้านเฮานะมันกินกับข้าว มันง่ายก็ มันไม่เครื่องครบ มันต้องใส่ หยังแน่ล่ะหลายอย่าง ได้ก็เลยมา เห็นมีน้ำปลาหวาน ยายก็เลยมากิน แซ่บคือเก่า หมกม่วงเองอ่ะยายกับมึงอ่ะเป็นหมกม่วงแหละแต่ว่าเปลือกแข็ง มันเป็นหมกม่วงนอกฤดูนะพี่น้อง เปลือกมันแข็งแข็งยายก็ต้องหั่นเปลือกมันออก ครับ กินรอบบ่าย <laughs> กินแก้ง่วง กินบักม่วงแก้ง่วง ค่ะเพื่อเอาเนาะ <laughs> ตื่นแต่เช้าแล้วมันละง่วงพี่น้อง ง่วง แบบว่าถ้าเราได้นอนมันแฮ่งอันนี้น้ำแห้งจมไปเลยอะ ก็เลยหั่นบักม่วงกิน มาจ้ะมากินนำกันไปกันนะ ฮะ กินบักม่วงรอบบ่ายแซ่บๆ บางอัน ม่วงบักม่วงบางพันธุ์เนาะพี่น้อง มันก็สิบ่เปรี้ยวเนาะโอ้ยว่า <laughs> คือบางพันธุ์มันก็สิกรอบ สิสิแบบ สิกรอบสิแซ่บมันนะแต่ว่าพันธุ์นี่บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังยายก็บ่ฮู้ บักม่วงแรดเนาะ แรดนอกฤดู หยาบ อืม <laughs> ตาสว่างบ่บาดนี้ค่ะ ตาสว่างคักปะ ทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดใส่กับพี่น้องอืม แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บพอแซ่บพอ ลมเย็นอยู่มื้อนี้ บ่ฮ้อนปานใด ลมเย็นสวยๆ อืม นั่งเลยอยู่พี่น้องอืม นั่งเลยสิบ่ต้องเปิดพัดลม แซ่บๆ แซ่บอีหลีเนาะ แซ่บโพด <laughs> ยั่วยั่ว ยั่วยำยำบายบาย อืมครับครับพี่น้อง กินนี่แหละจะ เสียวฟันมันมีเสียงนกมาอีกละ <laughs> นกสิมากินบักม่วงกับยาย เดี๋ยวคลิปนี้ยายกะ ขอขอบคุณด้วยค่ะ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามยายเนาะค่ะยายก็ขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ